สวัสดีค่ะ ช่องจิตสบายกายแข็งแรงนะคะ วันนี้จะมาเตือนภัยนะคะ เกี่ยวกับมิจฉาชีพนะคะ เพราะว่าฝนอ่ะได้เจอมิจฉาชีพนะคะ เข้ามา ทำการ หลอกว่าเขาเป็น จะมาติดมิเตอร์นะคะ ให้กับบ้านของเรานะคะ ว่ามิเตอร์เราเสียนะคะ เพราะนั้นเขาก็ให้ทำการเราจะยืนยันข้อมูลนะคะอุ้ยเทคนิคหลายชั้นมากเลยเขาอ่ะจะให้เรา add ไลน์นะคะ ฝนอ่ะเกือบ สูญเสียเงินไปจำนวนหนึ่งนะคะว่าอพอเขาให้ add ไลน์แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ละมันแปลกๆนะคะเขามี กลเม็ดนะคะเขาสามารถถามเราว่าเราว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เราว่างก่อนเราก็บอกว่าเราสอนอยู่เขาก็บอกว่างั้นเอาเวลาที่อาจารย์ว่างเลยอย่างเงี้ยนะคะอุ้ยเขามีวิธีการพูดแบบเพื่อให้เราอ่ะตายใจ นับว่าเป็นกลยุทธ์ที่เก่งมากนะคะสามารถทำให้เราเชื่อใจนะคะพูดได้แบบ แนบเนียนนะคะว่าเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่การไฟการไฟฟ้านะคะว่าจะมาเปลี่ยนมิเตอร์ให้เรานะคะแล้วสุดท้ายอ่ะเขาก็จะว่าจะให้เราอ่ะจะคืนค่า เอฟ ที ค่าประกันมิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยให้เรานะคะพอเขาพูดถึงการคืนเงินเนี่ยให้ทุกคนนะคะเอะใจไว้เลยนะคะเพราะว่าทางการไฟฟ้าไม่มีนโยบายจะคืนเงินนะคะอ่าอ่าเกี่ยวกับมิเตอร์ให้กับทุกคนนะคะเพราะนั้นถ้าเจอแบบนี้ถือว่าเป็นมิจฉาชีพนะคะเราอย่าไป add ไลน์นะคะแล้วก็อย่าถ้าเขายิ่งเขาเชิญชวนเราเข้าแอปเนี่ย แอปอ่าธนาคารเนี่ยเราอย่าเข้านะคะอย่าหลงเชื่อเพราะแค่ถ้าเราไม่มีสตินะคะแค่คลิกเดียวเนี่ยก็จะทำให้เราสูญเสียเงินของเราไปได้นะคะอย่างฝนเนี่ยอ่าก็ต้องขอบคุณนะคะที่ว่าเราอ่ะมีสตินะคะไม่หลงเชื่อนะคะอ่าอ่าที่เขาอ่ากำลังหลอกเรานะคะอันนี้ก็เลยมาเตือนนะคะอยากให้ทุกคนนะคะถ้ามีอ่าเบอร์แปลกๆนะคะว่าให้เรา add ไลน์ว่าเป็นการไฟฟ้าจะคืนค่ามิเตอร์ค่า เอฟ ที ให้เนี่ยก็อย่าหลงเชื่อนะคะหรือชักจูงให้เรา add ไลน์แล้วก็ไปเข้าแอปการโอนเงินใดๆอย่าทำนะคะเพราะว่าไม่ใช่นโยบายของการไฟฟ้าแน่นอนไม่มีนโยบายคืนเงินนะคะอันนี้ฝากเตือนภัยนะคะจากมิจฉาชีพนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะจิตสบายกายแข็งแรงนะคะ